ท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับนะครับกับผมครูอภินันท์ดำศรีใหม่หรือว่า krunan นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตามนะครับ หรือกด subscribe นะครับ กด like กดแชร์นะครับ ที่ ยี่สิบสี่ ต่อครับในการนำเอาหนังสือเรียนนะครับตำราเรียนครูอภินันท์นี่ช่อง krunan Channel นำหนังสือเรียนของนักเรียนมาสอนให้การออนไลน์เหมือนกับคุณครูประจำชั้นนะครับ ที่คุณครูประจำวิชาที่นำมาสอนออนไลน์ให้กับนักเรียน New Say Hello four หน้าที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลย Things นะครับ สิ่งต่างๆ I ฉัน can สามารถ do ทำเมื่อเรียนจบบทนะครับ ก็จะมีการสรุปว่าฉันสามารถทำอะไรได้บ้าง now ตอนนี้ I ฉัน can สามารถ ตอนนี้ฉันสามารถจุดๆๆนะครับหนึ่ง Say the words about shapes, size and colors บอกนะครับ say แปลว่าบอกแปลว่าพูดแปลว่ากล่าว the word คำศัพท์ about เกี่ยวกับ shape รูปร่าง size ขนาด and color และสีต่างๆ นี่คือคำแปลนะครับ count แปลว่านับนะครับ นับอะไรครับ คุณครูก็เลยเพิ่มให้หน่อยว่านับเลข จาก one คือหนึ่ง two ถึง one hundred ถึงร้อยสามารถทำอะไรได้อีกครับ write เขียน and draw shapes แล้วก็วาดรูปทรงต่างๆ ขนาดแล้วก็สีนะครับข้อนี้นะครับ ข้อที่สามข้ามไปเมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ สามารถบอก phrases นะครับ phrases ก็คือวลีนะครับ วลีต่างๆ about เกี่ยวกับ color สี วลีเกี่ยวกับสีอะไรครับ เช่น as blue as a sea ก็คือสีฟ้าราวกับน้ำทะเลนะครับ as blue as the sea เป็นต้นนะครับ Sing a song สามารถร้องเพลงได้นะครับ Make a gold star mobile สามารถทำโมบายรูปดาวสีทอง นี่คือบทสรุปของบทนี้นะครับนะ I can say circle triangle I ฉัน can สามารถ say พูด ฉันสามารถพูดคำว่า circle กับ triangle นะครับ circle แปลว่าอะไรครับ แปลว่าวงกลม triangle แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสามเหลี่ยม circle แปลว่าวงกลมนะลองพูดดูนะครับ circle triangle นะครับ และแล้วก็จบหน้าที่ ยี่สิบสี่ แต่เพียงเท่านี้ครับผม ไปเจอกันหน้าที่ ยี่สิบห้า ต่อครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.